พวกเจ้าเลิกศรัทธาในนิชิเร็นเสียเถิด ถ้ายังดื้อดึงต่อไปจะถูกตัดออกจากกองมรดก
ท่านพ่อ ขอเวลาเราได้คิดอีกครั้งเถิด
แต่หัวใจเราบอกชัดเจนว่า น้ำเมี่ยวโฮเรงเงเคียว คือหนทางที่แท้จริง
เราต้องฟังพ่อ ไม่งั้นครอบครัวเราจะไม่เหลือที่ยืน
แต่ถ้าเราทิ้งศรัทธา ชีวิตนี้ก็ไร้ค่า
อี เอ็ม เอส ด่วน ด่วนจดหมายพิเศษจากพระนิชิเร็นถึงสองพี่น้องครับผม
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
นี่มันปีไหนกันแน่
นี่คือ Eternal Message Service จดหมายแห่งธรรมะที่ไม่เคยสาย
ย้ำอีกทีนะครับ อี เอ็ม เอส ไม่ใช่แค่ส่งพัสดุแต่ส่งศรัทธาด้วย
สามัคคีคือเกราะแข็งแรงที่สุด อย่าแตกแยก แม้ถูกกดดัน
น้อง เรา
ใช่ เราต้องยืนหยัดด้วยกัน
โอ้โห อี เอ็ม เอส รอบนี้ส่งไม่ใช่แค่พัสดุแต่ส่งกำลังใจจากพุทธะเลยนะเนี่ย
ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย ความสามัคคียังคือพลังที่จะพาเราข้ามทุกอุปสรรค